วงการสีแสงที่ส่องสว่างนี้ ออกได้ยังผ่านของแฟนทั่วไทย กำลังใจแฟนนั้นที่ได้มาหมอลำในดวงใจคือฉายาแฟนมอบให้ เจมส์ยอดไผ่คนนี้ที่ห่วงหา ขอบพระคุณแฟนเพลงที่เมตตาเด็กบ้านนาคนนี้ไม่ลืมพระคุณ
และขอบพระคุณ แฟนทุกท่าน ฝากเสียงลำพันวาน มาวอนท่านด้วยใจซื่อ แฟนผู้ฟังยังจำจือได้บ่น้องแม่ป้าสถาท่านผู้สุคน เสียงปรบมือ ดังจน จน อย่าบอกว่าแถลงก่อนฝากเสียงลำมาวอนให้ซอยเชียร์ให้เดินทาง ยังบ่ได้ให้คอยช่วยเป็นแรงใจให้สู้ต่อ ฝากอีสานนครศิลป์แน่เด้อพ่อ ฝากแน่เด้อคุณแม่ หมอลำดาวดวงน้อย มาวันทางนั่นซอยเชียร์ โอ้ย เด้อแฟน
นี่คือหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกในดวงใจ เจมส์ยอดไผ่ ลูกหลานจากเมืองมุกดาหารสร้างสรรค์ศึกษาวัฒนธรรมในงานปีที่สามครับ
เจมส์อยากได้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นพี่น้องจากหลายสถานที่พี่น้องที่จากอะไรชั่วโมงครับน้องครับ ยังจำได้บ่น้องแฟนแฟนเมื่อก่อนเคยเชียร์กันแย่งแฟนจากแฟนผมพอฝากเสียงมาบอกกล่าวจากของลำคนเก่ายังจำได้ บ่น้องเสียงนี้ที่เคยคุ้นยังเคยได้รับไออุ่นยังที่ได้พบพอ หลายคนตั้งตาเฝ้ารอเมื่อได้นอสิมาพอ ลูกอีสานใจนี้มันเกินร้อยฝากความหวังไว้ลอยไว้คอยเติมความความรักและความเมตตาที่มอบให้มายังคงสำคัญฝากความ แฟนเพลงในวันนั้นที่คอยผลักดันความนี้คงรวยเพียงมองฟ้าเป็นดาวลายลอยจรัสแสงสองใจคนในเสื่อมโซ บางไว้ลมจนลับดับหายบางไว้บ้านมาแทงคนแค่เหียต้องยอยังขัดทองยังมีรองที่ตามใจนี้เตรียมลนไม้คอใส่คอ ยังรอรับความเมตตาเสียงจากหมอลำบางมาแล้วครับท่าน อีสานบางเกิดเดิมนอนฝากเสียงมาเบา อย่าคำร้องหาหลายปีที่ยังสืบสานอยู่ในวงการหมอลำบางคนเราหากว่าเหงาหรือแฟนติดหอกยังรอรับอ้อมกอดจากแฟนเพลงยามเหงา หมอลำนิ่งที่หนีไปยังเป็นน้องไปฝากไว้ในเด้อผู้เจ้า ซอยเบิ่งแยงลูกหลานบ้านเฮานครคือเก่าหมอลำในดวงใจ ยังเป็นเพลงผมยังซาบซึ้งในความเมตตาทุกรอยยิ้มที่แฟนส่งมา เหมือนว่าไม่ห่างไปนานเปลี่ยนมาไปสู่มานาลูกคอย คำยังคอยเก็บไว้ ฝากผลงานหมอลำในดวงใจเอาไว้ สักหนึ่งคน หลายพันคงยังงอมาคงไว้เอาไว้ด้วยจานฟ้าดาวพาแจ้งส่องใส ฝากเอาไว้อีกน้องแม่ขันดวงขอเป็นดวงดารา ส่องแสง ให้คน ยอม ขอบคุณครับ ขอขอบคุณท่านผ่านน้ำผ่านเก่าๆครับยังคงความหมายความเพียงพอ วันแม่มันสาวครับ แม่จ๋า แม่ไปมันสาวลูกที หัวใจลูกนี้เต็มที่แล้วแม่ เอ๋ยกลัวหนุ่มบ้านไกล จะพาแก่งน้องไปเชยรีบหน่อยเถิดนะแม่เอ๋ยอย่าเฉยเมยให้เสียเวลา ข้าน้ำนม แม่ที่ผมได้ ดื่มลูกยังไม่เคยลืมได้บวชตั้งหนึ่งพรรษา ร้องไกลจีวรเดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจไปขอให้ผมขอ แม่คงบ่ไปยอมแย่ อายกินลีลี ใจเดียวดีตกระวังความรักแสนสิหักหัวใจข้าบ่ไหวและครั้งนี้ แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีหลานผมได้ แต่งงานแม่นั้นก็คงสบาย ไปนะแม่ครับ ไปมันไปก็อ่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชายต้องหาให้ได้สะใภ้ผู้ นั้นวันแต่งงานแม่นั้นคงมีสุข มี ลูกได้เป็นฝั่งเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ ยอมได้มีภรรยา ตกลงไปนะแม่นะ นะแม่แม่ใจดีดีมีของมันขายไปขอพ่อแม่ไปซื้อแหวนใส่ก้อยส่งให้ผู้สาวกอดเจ้าเจ้าแต่เพียงหัวใจคันบอกไปขอนะ ญาติก็ยัง เป็นคนแท้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเพื่อสมุนสุขคนนะครับเด้อ แต่งกับเขาเถิดน้องผู้ครองที่สมกันแม่ท่านคงหมายมันอยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนา โอ้ไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่ดองดาวว่าไอ้เสียเป็นคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จบและต้องเจียมเจียมเพชรลาวันที่มาถึงน้องของน้องรออยู่ไอายสู่เขาว่าไทยคนไปตักสกุลโลกมีบุญคุณวดเป็นศักดิ์ศรีที่เป็นคนทุกผู้คงบ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลาไอ้คนที่เราเมายา อย่าให้มาชายคาบ้าน เรา เข้าสู่ทรมานเสียงคำประจานจากคนใต้เล็บแดงดวงตาเหมือนดังคอยแกล้งที่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดนาให้ตามใจเพิ่นสาเอาหน้าให้แม่ฟังเขาแก่เพิ่นเก่าตัวเจ้าอย่าลืมของให้แม่น้องได้ยายนวลบอกเด้อกับเศรษฐีนั้นขัง อย่าพวงละอัน ละเด้อ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆรอยยิ้มครับผู้ใดปรบมือให้รับไปด้วยเด้อ
สวดสวดคร
ผู้ใดปรบมือัถือหวยรางวัลที่หนึ่งวันสีมานี่ครับ
บ สาธุ
ได้ตกน้ำเพลินอยู่ติ
สาธุแหวงเรียนด้วยน้ำเพิ่น
เอาก่อนอื่นกับสวัสดีพี่น้องแค่แฟนหมอลำพี่น้องทางขอนแก่นครับพี่แต้มพี่เบล
ครับผมครับ
นะครับแล้วก็พี่น้องจากอะไรสถานที่พี่น้องจากอะไรชมรมครับวันนี้เดินทางนะครับกิจกรรมดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ททท
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับพี่น้องที่ยังให้โอกาสลูกหลานอีสานนครศรีวันนี้เป็นวันที่สองที่ลูกหลานเริ่มทำการแสดง
แมนครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้
เปิดวง
เปิดวงเปิดฤดูกาล
ครับ
นะครับหลังจากนั้นมาหาปีหาน้อง
ถือว่าที่นี่เป็นคืนที่สี่
นะ ครับ
คืนที่สี่แล้วอีสานนครศรี
สำหรับกิจกรรมกิจกรรมนี้
แมนครับ
ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้นั่นในกันและกันฝากลูกฝากหลานอีสานนครศิลป์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องพี่น้องเป็นหมอแคนแฟนหมอลำถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องทางขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับสิ่งใดดีพี่น้องรับกลับขึ้นบ้านสิ่งใดบ่ดีพี่น้องส่งกลับขึ้นมาทางทีมงาน
ครับ
ทีมงานพร้อมปรับปรุงแก้ไขให้ถึงอกถึงใจพี่ให้ถึงอกถึงใจน้องประสบประสบคนถ้าสิบอกว่ายังบ่พร้อมที่สร้างการแสดงอันนี้กับพ่อแม่น
แมน
กับพร้อมที่สุดแล้วแต่ว่ามันก็มีอันที่ถึงใจพี่น้องแน่
แมน เออ
บ่ถึงใจพี่น้องแน่แต่ว่าเขาก็สิปรับปรุงให้ถึงอกถึงใจพี่น้องเพื่อสุขสุขคนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องมาเมื่อนี้ก็ถือว่าอีสานนครศรีเป็นขึ้นที่สี่
ครับ
ครูบาอาจารย์เพื่อนเรียนมาก่อนนะนั่นจะมีปฐมเนาะอีพศ
ครับ
พี่บอยสิริชัย
สาวน้อย
สาวน้อยสามวงนะครับมืออื่น
แล้วก็มือนี้
มือนี้แล้วก็มีมีมืออื่นอีกระเบียบวาทศิลป์
มืออื่นอีกระเบียบวาทศิลป์พี่น้องแล้วจากมือนี้แล้วอย่าลืมไปให้กำลังเชียร์แรงใจอีพอเฮา
แมนครับ เปิดวงระเบียบ
เปิดวงมือนี้นะครับพี่น้อง
อยู่บ้านสวัสดีฝากพี่น้องครับอีสานนครศิลป์อย่าเฝ้าเปรียบเปรียบเปยใส่หมอลำครูบาอาจารย์เพิ่น
ครับ
นะครับแนวใดดีพี่น้องมวลน้ำกันแนวใดบดีตีส่งขึ้นมาทีมงานเราน้องใหม่ครับปีที่สามน้อมรับที่จะพัฒนาปรับปรุงให้มันถึกใจพี่ถึกใจน้องเมืองขอนแก่นเมืองหมอลองหมอลำนี่พี่เบียว
แมน
แมนครับ
แมนครับเพราะฉะนั้นพยายามปรับให้มันถึกใจพี่ถึกใจน้องทุกคน
พี่น้องเฮามักมวน
แมน
พี่น้องนั่งอยู่นี่มักมวนมวนซื้อเซลเบิร์ดสุขุสุคนครับ
ครับครับไอครับเอาเดี๋ยวพอกันในโจต่อไปนะครับสำหรับผมเจมส์ยาไพไปสำนีพี่น้องมวลต่อในโจจุดต่อไปของอีสานนครศรีกันเลยกันครับพี่น้องครับ
สวดสวดให้กับพ่อหนานะคร
ครัับนี่คือหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับพี่แต้ม
บ ครับ
ฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำน้องใหม่หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศิลป์ครับเดินก้าวเข้ามาสู่ปีที่สามพันพ่อแม่พี่น้องครับมีการมีงานเอินใส่เอินหาและที่สำคัญวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
การท่องเที่ยว
ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสให้เกียรตินะครับแล้วก็สนับสนุนวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสานของเรา
ครับ
นะครับถือว่าได้ยินประสานงานจากผู้จัดเนาะจัดพร้อมกันสี่ภาคเลยนะพี่เบล
ครับผม
วันเวลาเดียวกันเลย
เมื่อเดียวกัน
นะครับมือเดียวกันพร้อมขอนแก่นก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางในเขตภาคอีสาน
ครับ
นะครับเมืองมาลองมาล่ำเพิ่นก็เลยเอาเงินมาเอาเอาเอาเงินซะก่อนเลย
โอ้อาจารย์ไฟมากตอนนี้
อาจารย์โลดนรากรครับเดี๋ยว เอาเงินซะก่อน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่โรจน์นรากรขอบคุณ อ่า เลี้ยงเราเราอาจารย์ ในซ้ำนีตีคุ้มแล้วครับสุดแล้ว
ครับสำหรับวันนี้เวลาเฮามาหลายครับพี่แต้มครับเดี๋ยวส่งเขาอ่าสู่โชว์ช่วงต่อไปเลยกันแล้วกันครับวันนี้กระจับแน่จักหน่อย
ขอบคุณพี่เน็กครับ แมนครับ ใช่ครับ ขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพิ่นเสียบรถจักรยานล้วนไว้นะครับเสียบกุญแจไว้ เสียบกุญแจไว้นะครับ หนึ่งกอไก่นะครับ ทอถุง นะครับร้อยเอ็ด แปดหกสามหกนะครับหนึ่งกอไก่ทอถุงร้อยเอ็ดแปดหกสามหกตอนนี้กุญแจของท่านอยู่กับทางผู้จัดนะครับกองอำนวยการนะครับอาชูพี่เบลเรียนเชิญครับ
ครับนำมาแฟนๆเข้าสู่รูปแบบงานโชว์ช่วงต่อไปครับแฟนๆ
เอาคืน
ไม่มา
เอากินขึ้นนะจ๊ะ กอดน้อง กอดน้องให้แน่แน่แน่ ออก
โอ้
มาถูกเมียถูกแน่
มึงสิมาก่อนยังอยู่นี่
เป็นไง
ตั้งแต่เศร้า ตื่นขึ้นมาผู้โดยสารบ่มีจักคน
โอ้ย สิมาสูนอีหยังพี่น้องผัวรอกระสร้างขอพี่น้องคบกันมาสองปีได้เซิ่งกันสองเทียหนึ่ง จะมันมาวิ่งน้ำยา ยากก็นักเซ็นรถเซ็นล่าเนี่ยไหนมันก็ใส่ก็กูไปเซ็นรถ
โอ้ยไปเฮ็ดหยัง
เซ็นรถ
ไป ไปไหม
ก็สิได้ไปตัวบอกหยังก็ได้ดอกผัวรอปะเนี่ย นี่ละค่ะพี่น้องถามผู้โดยสารก่อนทำมาหากินอยู่บอกว่าสอสามนี่ละ ว่าได้ให้ลูกไปโรงเรียนโรงเรียน
มาแล้วมาแล้ว วันเนี่ย อ้าวเอ้ยมาที่ร้องแซ่บๆนะวะ มาแล้วมาแล้วยาดมยาหม่องยาอมยาหอม กล้วยก็มีผลไม้ก็มีปิ้งไก่ก็มีฮ้อนฮ้อนมาแล้ว
ไก่กับนี้
มีฮอตปิ้งปลาหมอคางดำ
เขามีผู้ใดกินดอก
ไปยัง
เอามัน เต็มอาญะอยู่
ปิ้งไก่วังสะพุงมาแล้ว
โอ้ยจะหาพี่ปอบ
ไปยัง
เขามีแต่ปิ้งไก่วิเชียรบุรี
อันนั้นวิเศษอันนี้วังสะพุงสูตรกุชิดเอง
มันบอกมีแต่เกียร์หรอกปิ้งไก่ว่าสับ
มีโพดแซ่บกรอบอร่อยฉีกออกขาวจัว
เนื้อไก่ติไม่ไง
ที่ไข่ขาง อุ้ยมือนี้มาขายของกันอย่างว่า
โอ้ยขายแต่เช้าไปนี่ผู้ใดสิมาซื้อเจ้า
วันนี้จะรับเป็นเมนูอะไรดีคะ
เอาหวานเย็นชื่นเหนียว เหนียว นุ่ม
ขอบคุณที่เข้าถึง signature layer custom customer cashier น้ำค้างจากเฉากล้วยยิ้มสมฤดีบุญชโมริน
ตลาดที่ตอกไง เฉากล้วยดวงฤดี
เลย
เออ
มาเป็นอย่างเนี่ย
ฮะ
เป็นอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาฉันเป็นกระเป๋ารถเมล์นี่
กระเป๋ารถเมล์ที่
เออ
โอ้ธุรกิจครอบครัวนะเนี่ย
แมนค่ะ
ใครอยู่ได้ลูกได้เต้ามาขับรถให้น่ะ
เฮ้ยตกปากนะคะ
ไม่อย่าง
ผัวหนูเนี่ยผัวหนูเนี่ย
ผัวที่
เออ
ไม่มารอแท
เออ้พ่อดีๆเด้อ
จ้ะ
ไอเราก็ตบไปมาไล่คนเรา
เอาตบตบคนละตบตบคนละตบ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เย็ดแหม อุ้ยตบปั๊มพลาดแล้ว มาตบจริงเลยเย็ดแหมหัวดอยพ่อ
แต่ติ๊กต็อกไง
ชื่อซอยแม่ได้ล่ะ
โอ้มาซื้อดอกมาซื้อแต่ผู้โดยสารกับพนักงานนี้เขาจะเอาเงินไหนมาซื้อเจ้าอยู่นี่
อันแม่ไม่ได้ขายแต่แนวกินเด้
เอาขายยังแน่สัตว์
ยาแม่ก็ขาย
เอายาเอี่ยง
ยาอันมึงยุกกับผัวนี่ผัวนอนนำจากเทียบปะ
โอ้ยยังมาคบกันสองปีได้เสื้อกันสองเกียร์
โอ้ดีๆเด้อ
เอา
แสดงว่ามึงต้องมารักษาสุขภาพ
เอาจี้
คือแม่มียาดีหรอ
ยาเอี่ยง
ยาห้าหีหอม
มันมีอยู่ตี
มีแล้วนะ
ที่เป็นแต่ดีแท้ไหมไง
โอ้ยไม่ได้เอามาแต่ผ่าข่าวพุ่นน่ะ
กูน่ะยังเลยกูน่ะ
เออยาฝนยาทาพวกนี้นะ
เขาใส่จังไหนเนี่ย
เอาสรรพคุณมันดีดีกันนะวะ
เอาดีจังไหน
ผู้ใดหีเมนหีเป็นม้าขาว สุผู้แซ่ผู้สาวบ่อยพวมโป้ง ยางพ่วงทงหีเมนฮอดเทียงนา ยามตกแรงลงมาผัวเปิดซิ้งขึ้นไงหลังทวน
ถ้าเหม็นทางเหม็นแน่
ฝั่งทางนี้
เออ
แม่มียาดี
อย่าดี
วิธีกินไม่ยาก
เอาเฮ็ดจังไหน
เอาหอกระต้มน้ำให้มันห้อนฟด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  เออต้มเสร็จแล้วก็เททิ้ง
ที่ต้มหาท่าแตกนะสัน
ใส่น้ำเย็นไม่ได้ใส่น้ำห้อน ต้มให้มันเป็นพิธีซื่อๆเอาน้ำเย็นเทลงไปเนี่ย
โอ้จี เออ
แล้วก็เอาห้าอย่างคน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  เออคนเสร็จแล้วก็นี่ก็กางขาออก
เออ
เอาหิ่งจุ่มลงไป
มันจะหยิบช่วยช่วยเหรอเนาะ
อะไรเย็นดีหอมพ่อ ซื้อใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยบ่เอาดอกบ่เอา
ยาสีฟันก็มี
เฮ้ยอยากที่บ้านเอียง
นี่ได้ยาสีฟันฟินแลนด์นี่ได้
โอ้ย ฟิตเดนฟิตเดน
เออของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มัน
เออ
อุ้ยสีดีดีละ
จีเป็นไง
เออสีดีหลายสีเศร้าก็ดีสีแดงก็ดี
มันนั่นดี
เด็กน้อยก็สีได้
เฮ้ยเด็กน้อยจะจีได้จี
ผู้ใหญ่ก็สีดี กระเทยแห้งสีไว
มันเป็นแต่ดีแท้
สีแล้วมีแหงคืออย่างเนี้ย
เอาเจ้าก็รู้
เอากูสีมาแล้ว
ดี
เมื่อวานนี้ไปสีให้หลวงพ่ออยู่วัดพุทธ
เจ้าก็ย่านบาปย่านกรรมดี
ปากจะไหนได้บุญแท้ตัว
ได้บุญได้ไหนไปฉี่ผ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ว่าแมนซี่สี
จี
สีว่าแมนซี่
โอ้โหจีอีฟัน
เออสีเช็ด
อะไรจะสั่นเนี่ย
ซื้อซอยนี้
เอามาซื้อดอก
เอามาซื้อไปขายห้องไม้
ผู้โดยสารกับพันไปนี่หนีหนี
ผู้โดยสารก็ทันได้มี
แม่ค่ะเอ้ยอยากจะนั่งแม่ค่ะ
ออกรถออกรถ
ไปสอสาม
ไปไปออกรถเขาจะไปหอดมันบอกเขาสออยู่หามือเอ้ย
จ๋าขอสามชาตินะจ๊ะ
โอ้ย ยายหาที่ปอบที่เป้าเอ้ย ไอ้กูเห็นแต่เด็กน้อยให้บ้านได้เหล็กจังเสีย
เอาเขาโบกรถนะ
เขาสิตายมาขอสามข้าสามปากยังอยู่ดีโคตรที่ทำเจ้าตายพวกเมียต้นน่ะ
สิออกไงวะเนี่ย
กำลังสิออกในเจ้าสิไปไส
โอ้ยมาแต่โรงพยาบาลสิแม่บ้าน
มาจะลงบานสิแม่บ้าน
เออ
บ้านอยู่ไสล่ะคุณยาย
เอาบ้านกุ้มกวางนี่ดิ ไปบ้านก็ไปบ้านกุ้มกวาง
โอ้ยผู้ใดสิอยากไป
เป็นหยัง
เหม็นขี้หมู
เอา แม่งก็ว่าเดาไทยบ้านมุกตัวเรื่องแล้ว
โอ้ย
อืม โอ้ยศูนย์ให้หมอกับพร้อมกัน
เอาขึ้นที่ศูนย์ไหนคุณหมอ
อ้าวไม่แต่ไปหาหมอเนาะหมอนัดฉันนี่ตอนเนี้ย
เออ
พอสิไปบอกว่าเอออดน้ำอดอาหารได้ได้พนันมา
อืม
อดตั้งแต่หกทุ่ม แล้วตอนนี้ยังไม่ได้กินอยู่กูไปเอาคิวตั้งแต่ตีสี่
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.